น้ำขึ้นเลย
ฝั่งนู้นนะครับ น้ำก็ท่วมไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ผมก็มาดูกันอีกครับ น้ำมาเยอะมากเลยครับ มวลน้ำ มาดูครับ ฝั่งนี้ช่างบอมกำลังจะเกาะเคเบิลขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกาะขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ครับ ตอนนี้ช่างเจนกำลังรัดครับ เก็บสายไปใน ข้างไปเลยครับ
รอคือสิเดี๋ยวพ่อสองพ่อสามแล้วล่ะ
เอียงครับเดี๋ยวพ่อสองพ่อสามครับ
หาป้า
หาป้าป่ะครับสองสามตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ขอบคุณพี่ๆครับมาช่วยกันครับวันนี้ครับ
เรียบร้อย
น้ำไหลแรงมากเลยครับ อากาศแดดก็ร้อนครับ น้องแนนก็มาครับวันนี้น้องแนน น้องแนนราชบุรีครับ
ทำไมต้องมีจังหวัดก่อนพี่โตไปโดนอะไรมาคะ
ทำรถชน
โดน
โดนพวงอะไร
แอดมินสุดหล่อครับ
มันไม่ได้หัก มันน่าจะ
วันนี้เสียเดียวครับ ตัวหลักเลยครับ อากาศร้อนมากเลยครับ
เวลาก็ยืนซื้อไว้ให้ยังครับ
เลี้ยงงัวบ่หอนปานนี้ดอกว่าติ นั่งอยู่ในห่ม
บ้า มันไหนมันไปถ่ายรูปปุ๊บลงสตอรี่นะมันไปเลี้ยงง่ายกว่านี้เห็นป่ะ
เออ สมพ่อจังว่าเลี้ยงง่ายเนาะ เขาพาได้ล็อกอยู่ทางนั้นแม่นบ่
ลอกกับทั้งนั้นลอกแล้วบ่
ลอกแล้ว แต่ว่ามันบ่ขึ้นมัน ใกล้แห้งเว้ย ฮะ มันใกล้ ยังบ่ขึ้น
อยู่ข้างในเลยบ่
ไม่เห็นแต่สิ่งนี้วะ มันตกลงไปอ่ะ
ตกน้ำแล้วตอนแรก
ได้แบบนี้
พี่ถามซื่อๆ ทำไม
มาดูช่างนกต่อนะครับ
ท่านเหลียวอยู่เหลียวไหลสดนี่
ย้อนไรสดหลาเลย ว่า
ตอนที่ตอนถึงเลยวันนี้
ใครไลฟ์สดพี่นก
ใครผู้สาวติดบ่ล่ะ
ติดอีก
อุตส่าห์ บอกให้เขาอยู่
โอ้กระโปรงเขาไปมีแต่ผู้เก่งๆเขายางผ่านมาเงียบกึดหมางอยนี่
ไผเงียบเนี่ยเนาะจับเนาะ เออ เจ็ดโล
ไปใส่มาใส่
ถึง
วามบอกอีกหน่อยเนี้ย
ถึง
เท่าไหร่
4 กิโล
หัวหุ่น
4 กิโล
มี power มาบ่ล่ะ เดี๋ยว
วัด
บ่ทันได้หา
ก็ตรงตัวนี้
มันมาทั้งสองข้าง
ซีโร่ตรงเหรอ
มาสองขางข้างในก็ได้
งางสองหางก็จะเรียกว่าหอดตัวเนาะ โล15
เว้าถึงว่ามันต้องมาสองข้าง
โอ้ขอโทษ
บ่ได้เสียบ
บ่มีบ่ได้เสียบ มึงบ่ได้เสียบหัวอากาศบ่ ว่ากูบ่ได้ไปเบิ่งหัวอากาศมัน
หัวอากาศเลย
หัวอากาศอยู่ทางซ้าย
กูบ่ได้ถอดกูถอดแต่ connector
อันนี้มัน
หัวเจออยู่ไส
connector อยู่เทิงสวิตช์เนี่ย
ก็นั่นล่ะ
กูก็หมุนเขาคืนอยู่อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งให้ก็ได้เอ้า
เดี๋ยวว่าต้องมีก่อน
กันว่าบ่
เอ๊ะนี่3 ขวดไอ้โตโยต้าก็ยังพอได้กินอยู่เลย
ฮะ
โอ้ยเขาเคลียร์กันไปแล้วฮะ
ที่ว่าเคลียร์ก็ไผ
โอ้ย
3 ขวดมันหน่อยโพด
อาทิตย์นี้อย่าเพิ่งวนอาทิตย์นี้อย่าเพิ่งวน
อาทิตย์นี้ตัวน้อวนเงินเดือนออกอาทิตย์นี้
ก็ไปกับแนนนี่แหละ เป็นพยานได้ ตอนไปโตโยต้านะ
เรื่องเฮาบ่ได้เสียบอ่ะ
เดี๋ยวพ่อบอ
เอาละครับเดี๋ยวก็เราบ่ได้จักผู้ใดเสียบบ่เสียบเด้อครับบัดนี้
14ข้างหน้าข้างหลัง14นำบ่บัดนี้
บ่ข้างหน้าข้างหน้านั่น4ข้างหลังนั่น14
อืม เดี๋ยวไปเบิ่งไห้ไปเบิ่งไห้เอ้ามันสิเนี่ยบ่ต้องเถียงกัน
คันพิษก็คือสร้างเจนอีกเด้อครับมันบ่ได้เสียบ
บ่หมุนใส่อยู่
เป็นหรอบ่
ไม่เหมือนแล้ว
ฮะ
ไม่เหมือนแล้ว
เข้ามาหลายกับพื้นตัว
ที่เดียวกัน
น้ำอยู่
บ่
เออ
ไปสิยังไปกินน้ำบ่ว่ากัน
โอเคครับ
ฮัลโหล ไปทางเยอะไหม
โทรศัพท์บอก
เน็ตครับ
เน็ต
เน็ต
ครับ
เน็ตจังไหน
นี่ละเน็ตบ้านนี่ละ
บอกข่อยมีแล้วของข่อย
ติดอยู่ ฮะ
เน็ตภาษาลานของข่อย
แมนครับ
โอ้เขาแล้วแล้วเขามีแล้ว
โอเคครับผม
บอกว่าแต่ไฟฟ้า
แต่ผมมีสกินให้ครับ
บ่มีบ่มี
มันเสียจังโมงนี่
รถ
รถครับรถรถครับรถรถครับรถครับ รถครับรถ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 
เขาบ่ได้เสื้อบ่
ไม่นาที มันมีไปบ่ตรงนั้นเออไหลสดอีกแล้ว
ปิดพัดบัตรเราไปก่อน
โอ้ยหิวไม่อีหลีครับบ่ล่ะไปมือไหน
เอามาต่อกันครับ
บ่ฮู้
วันนี้
ลาว่ามือใดมือนั่นตัวมือที่ว่ารถตัดไฟใหม่นั่น
ไอ้บ่ได้ไป
บอกว่าหัวเรายิบยังไงบ่ ไปถามเรา
เมื่อต่อออปติกครับข้อ15มากัน
ปันบ่
จากข้อ14เป็นข้อ15ครับ นี่คือวิธีการต่อนะครับ
ทานครับ ทาน
ตัวนี้ทานครับตัวนี้ทาน ตัวนี้ทาน
โฆษณาต้องเข้าได้นี่พานาโซนิกนี่
ครับ พานาโซนิคครับทานพานาโซนิคครับเพราะว่าใส่ทนครับรุ่นนี้ครับใส่ทน ต้อง ใส่ดนๆนะครับ
ต้องมาแล้วเด้พานาเนี่ยต้องเข้าแล้ว
นะครับโฆษณาต้องเข้า
ต้องเขาวะ
สองตัดต่อสองคนครับ ญาติกันตัดต่อครับบวัดแสงได้บ่จอบ
ชั่วละ
ชั่วจังไดชั่วจังไดต่อเนี่ยคือบ่ต่อรถกันว่าชั่ว โอ้โห
น่าถูกต้องอ่ะ
แสง-8ครับ
มาวะ
แสง-8
แมนมากล่ะ
หัว ADP เป็นไง
บอกเขาเนี่ย
โอเคแล้วครับ น่าจะถึง ตัวนี้มาเท่าไหร่นี่
ตก
ตัวนี้กับ-8กันบ่
ตัวนี้บ่ฮู้
เอาตัวนี้ก็บ่วัด มาบ่ละจ้า
บ่มา
ตัวนี้ว่ามาเลยซับอยู่พูดเองคิดข้อ
-8
-8
โล ตุกู-8 -8 ก็บอกซื่อๆแค่นี้ละ
บอกซื่อ
บอกซื้อกับบ่ได้ให้อีกลูกพี่ก็ได้
แล้วเป็นหยังที่นี่แล้วเป็นหยัง
หายกันอย่าหายกัน
จะรู้จากอาจารย์แจ็ค
จับมือ
เอาหาสลิปไปแน่
สลิปบ่เห็นบัดนี้เอาละบัดนี้
แจ้งแล้ว
กินบังอยู่เอากองคืนอยู่ข้างนอกพุ่นเออ
หายเลยนี่
ตัวนี้มีแต่ทีม ฝึกงานนะครับแต่ว่ามาตรฐานมาครับ
บ่ฝึกหรอกสำเร็จงาน
สามเหตุงานนี่ครับนี่มาตรฐานนี่ ทีมงานมืออาชีพเลยนี่ครับ
บายสวัสดีมือสั่นเลย
โอ้
อิเล็กทรอนิกส์
ซื้อมาให้แล้ว เหมือน
เห็นบ่อิเล็กทรอนิกส์
ต้องสาย
ทำเครื่องออกไปจอบ
วิไลแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิไลการอาชีพศรีสะเกษ
สั่นแม่
เบิ่งเสือกับหูที่หลายหนวดจอบ
เสือก็ฮู้
เบิ่งเสือก่อน
มืออาชีพเลยครับนี่ ซ้ำพนักงานคนหนึ่งเลยนะครับพนักงานเลยครับ แดดกระฮ้อนครับ ครีมกับบริท่าแลเบิดครับ
ไอต่อแล้วมักผู้ชายได้ครับ แต่ว่าต้นคุณอีกว่า ครับ เมียงนะหมูวะ โอ้ มาทานแล้ววะ
รถพยาบาล
วันนี้ต่อเรียบร้อย
ผ่านตัว
พร้อมใช้งานครับ
ครับ บ่ ปักหมุดไปก่อนปักหมุดไปก่อน
อ่ะ มาเบิ่งวิธีการเก็บแบบขวดครับบัดนี้ครับ
เขาเรียกว่าขวดเชอร์
ขวดเชอร์ ไม่ใช่โคชเชอร์นะขวดเชอร์ นี่คืออุปกรณ์ครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับสีดำๆครับ ตัวนี้ผาเตียบพันไว้ครับ
ขี่หายไม่ได้อย่างไรเขาเนี่ย
นะครับ
ทายบ่เบิ่งอันพันเลยบัดนี้
ตัวนี้เขาใส่ชั่วข้าวนะครับ
แต่ ต่อชั่วคราวแต่ใช้ชั่วโคตร
ชั่วข้าวนะครับ ชั่วคราวนะครับ หรือว่าจะเป็นชั่วโคตรก็ไม่รู้ครับ ชั่วคราวครับ ขอบคุณวิไลการครับนี่นำเข้า ทีมงานมืออาชีพครับมาให้ครับ
สั่งจอบครับสั่งจอบ
ทางจ็อบ นี่ใช่บ่เขาเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยหมดละ
มาค้าง
ขวดเชอร์ขวดเชอร์ มาตรฐานนี่ดีครับ
ถือเลขมา2 มือแล้วเมื่อวานก็3ขวดมือนี้ก็ซื้อมาอีก6
จ้าง
หลายจ้างแห้ง
หัวต่อที่สอง
โมโหเด้อที่ได้รับปากไว้กันรับผิดชอบบ่เด้อ
รับปากยัง
แจ็คเหลียว
เรามาบอกให้ฟังซื้อ
มันเป็นจังได
เรื่องของเนี่ย
ฮะ
เด็กเล่นน้ำครับ
เอาจริง
ดีเจสาวสาวสาว
จอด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 ขอเบอร์หน่อย
สาวๆนะ
โอ้ย
เปิดดิล่ะ ดูครับ
ขอเฟซหน่อยครับขอเฟซหน่อยครับขอเฟซหน่อยครับ
นี่ขอเบอร์ขอเบอร์อีกขอเบอร์อีก
ทำไมต้องให้กูออกตัวก่อนวะ
บรรยากาศน้ำท่วมครับ
โอ้เล่นน้ำยังปากแหลมเลย
ที่นี่ โอ้โหจากน้ำอะไรครับไม่รู้ครับเล่น
น้ำที่สุด
หน่อยก็เรียนอยู่
ศรีสะเกษครับ
อ้าว
น้ำกำลังขึ้นเลยครับ
น้ำห่วยน้ำ
น้ำขี้สีก
น้ำห้วย
โอ้เหมือนคนออก
ห้วยทา
ล้นครับ
มาเล่นน้ำกันเต็มเลยอันนี้เขาออกมาเล่นน้ำกันหรืออะไรคะ
พิกัดบ้านงิ้วน้ำเกลี้ยง
น้ำเกลี้ยงนะครับ
อ๋อ
บ้านงิ้วครับมาดูครับโอ้คนเล่นน้ำได้หลุม
เดี๋ยว
มีหลุมหรือเปล่าครับ
ต้นไม้ปลวก
นี่ครับ ประชาชนมาเล่นน้ำครับโอเคครับผมนี่คือบรรยากาศน้ำท่วมครับ
อู้เป็นแผ่นเก่าเลย
เดี๋ยวอีกไม่นาน
เนี่ยทีมเคเบิลเราก็มาซ่อมเคเบิลกันนะครับ มาวันนี้